นะครับ อีกห้าวันจำเลยก็คุกแล้วอีกสี่วันนะครับวันนี้ไม่นับแล้วนะครับว่าอ่าอ่า นะครับลูกลูกจำเลยมันหลงนึกว่าตัวเองมันเป็นเทพเจ้าถูกต้อง นะครับโอแพทนะครับมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับไอ้จำเลยมันมันมันเป็นคนหลงละเลงนะครับเออหลงละเลงเนี่ยนะเออในกสาธิตเทวันนะไอ้พวกมันหลงละเลงอ่ะไม่คิดว่าอ่ากูจะได้เที่ยวฮ่องกงนะครับนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าครูมันมันเป็นประเภทคนหลงละเลง นะครับเออ ยังอ่านคำพิพากษาลับหลังนั่นแหละครับเห็นไหมนะครับมันถ้ามีเรื่องอะไรก็ส่งไปที่นะครับส่งไปที่หลังได้นะครับมันไม่มีปัญหานะครับอนุโลมกันได้ไม่จำเป็นต้องวันนั้นก็ได้นะครับเพราะฤดูนี้มันเป็นฤดูไวรัส นะครับเออถ้าเลื่อนกันไปเลื่อนกันมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะไปหาวันลงตัวได้ที่ไหนล่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นก็เลื่อนอีกนะครับเดี๋ยวมันก็เลื่อนอีกคนนั้นก็เลื่อนคนนี้ก็เลื่อนคนนั้นก็เลื่อนสรุปไม่ต้องไม่ไม่ต้องอ่านกันเลยนะปีนี้นะครับเห็นไหมล่ะเออ นะครับ ยุคนี้นะครับอ่าเขาน่าจะเตรียมนะครับ video conference ไว้แล้วนะครับอยู่คนละห้องเลย นะครับเออนะครับจำนายกับจำเลยนะครับอยู่ห่างกันเห็นไหมล่ะ อยู่ห่างกันก็ได้นะครับคนติดโรคไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในพื้นอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะไม่ต้องกลัวนะครับเห็นไหม ไม่ต้องกลัวนะครับอย่าเอาโรคมาอ้างนะครับถ้าเอาโรคมาอ้างมันไม่สิ้นสุดสักทีอ่ะ นะครับมันไม่สิ้นสุดสักที นะครับเออติดโรคกันง่ายๆมันโรคนี้มันไม่ได้ติดง่ายๆ นะครับไม่ได้ติดง่ายๆนะครับ ลุงลุงเหลืออีกสี่วันว้าวว่า เออนะครับให้พิพากษาแล้วหลังกลับมาต้องติดคุกก่อนนะครับก็พิพากษาแล้วก็เรียกตัวเลยนะครับมึงจะหนีก็หนีนะครับเรียกตัวถ้าว่าติดคุกมึงก็ติดคุกเลยอ่ะนะครับเอออาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้อยู่ในรถฟังก็ได้เห็นไหมล่ะเอออยู่ในควบคุมการควบคุมของเจ้าหน้าที่เขาอย่างเงี้ย นะครับมึงไปอยู่ห้องโถงก็ได้เห็นไหมล่ะนะครับเออนะครับมันมีหลายห้องนะครับ เออมึงพวกมึงก็อยู่กันห้องนึงนะครับเห็นไหมล่ะมันนั่งอยู่ห่างๆกันได้อะนะครับมันไม่จำเป็นต้องติดกันไงนะครับนั่งอยู่ห่างๆก็ได้นะครับเหมือนเราไปกินข้าวในร้านอาหารน่ะนะครับก็อยู่ในห้องเดียวกันอ่ะแต่นั่งห่างกันอ่ะอย่างเงี้ยนะครับแม่งมารถคันเดียวกันอ่ะเห็นไหมล่ะนะครับพ่ออยู่นู่นลูกอยู่นี่แม่อยู่นู่นนะครับน้องอยู่นี่นะครับเห็นไหมล่ะเออนะครับพอหลังจากออกจากห้องนี้ก็ไปกลับขึ้นรถคันเดียวกันนะครับนะเฮ้ยพ่อรักลูกแน่กอดมานะก็ รักลูกแม่เลยนี่นะครับเห็นไหมล่ะนั่นแหละครับเห็นไหม นะครับอันนั้นมันเป็นแค่ปฏิบัตินะครับเออทำให้นะครับสังคมเขาเห็นว่าเออทำเป็นตามถูกต้องนะครับการระเบียบควบคุมโรคอยู่แล้วนะครับ นะอันนั้นมันเป็นแค่หน้ากากนะครับเออ เออทำสร้างภาพนะครับเขาเรียกว่าสร้างภาพนะครับเออ นะครับเป็นการสร้างภาพให้คนทั้งโลกเขาได้รู้นะครับแต่จริงๆแล้วที่ไหนมันจะบ้าเหรือมารถคันเดียวกันนะแต่นะครับนั่งคนโต๊ะห่างกันเป็นคืบเป็นวานะครับกายบ้านเขาก็กอดกันอยู่ดีเหมือนเดิมนั่นแหละเห็นไหม นะครับมันเป็นนะ เป็นคำแก้ตัวที่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับเป็นคำแก้ตัวที่ไม่สมบูรณ์การสร้างภาพที่ไม่สมศักดิ์ศรีนะครับไม่สมจริงนะครับเขามาด้วยกันเนี่ยมาด้วยกันใช่ไหมก็นั่งจุ๋มหัวกันเลยนะครับมันจะไปยากอะไร นะครับเออเขามาด้วยกันน่ะนะครับเออแต่ถ้าต่างคนต่างที่มานะนั่งห่างกันได้ นะครับเห็นไหมอันนี้มาด้วยกันนะอยู่นู่นนะครับว่าพ่อเมืองนะครับเนี่ยขอช้อนหน่อยต้องเดินไปหากันนะครับเออปิดปากทีนะครับจะกินข้าวก็ตักข้าวเออ แล้วก็ปิดปากงอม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 เออนะครับนะเออนะครับจริงๆนะครับเนี่ยทำไมมันไม่ทำกันอย่างนั้นล่ะครับเห็นไหมอืมเดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับเนาะแม่กินข้าวในร้านอาหารอย่างเงี้ยนะครับจะกินข้าวทีก็ต้องเปิดนะครับ มาเหมือนงอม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 เงพ่อลูกกันอย่างนี้นะครับนะโอ้ยกูจะบ้าตายนะครับพวกนี้มันปัญญาอ่อนกันทั้งนั้น นะนะครับนะเออ ลุงมงคลควันหยุดได้แล้วนะครับไม่ต้องรอถึงวันที่สี่นะครับคดีสามไปเที่ยวเพราะคดีสี่นะครับเพิ่มไปยาวๆนะครับเออ เออรอลงอาญาไปสองคดีไม่ต้องคดีที่สี่นะครับเออมันไม่รอแล้วนะครับจะไปรอทำไมนะครับคนประเภทพวกนี้นะครับประเภทพวกนี้นะครับทุกคนมันฉีดยาหมดแล้วนะครับเขาบอกว่าติดแล้วไม่ตายไงนะครับเออติดแล้วไม่ตายมันก็มีนะครับ นะครับเชื้อทุกเชื้อทุกตัวนะมันก็อยู่ในร่างกายของคนเราไปหมดแล้วนะครับเออนะครับมันจะทำปฏิกิริยามากหรือหรือน้อยก็แค่นั้นแหละ นี่แหละครับเขาเรียกว่านะครับผลแห่งผลแห่งกรรมของจำเลยนะ